หน่อยมันหายมา แล้วไง ส่งเสียงดัง นี่หน่อยหายยังวะหันไหม มันหายยังวะ อันนี้คือเสียง มันเป็นหยังเกาะ
ฮะ
คือเสียงดังแสะ
ว้ายขี้แตกบ้อนแหวเสร็จ เครียดเลยยายต้องแก้ฟาดเอา
เครียดหยัง
เครียดเราหม้อเช็ดก้นเลย
เบิ่งดูจังหน่อย
เสียงเครียดไปทั่วเนาะ
เด็กน้อยเสียงดัง
ฟาดเลย
เสียงดัง เย้
เครียดเลยยาย
เย้เด็กน้อยเสียงดังใช่ไหม
เครียดเลยยาย
เด็กน้อยให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยให้ ให้เฮ็ดดัง เสียงอีหยังมีหนู
ดีแล้วก็ยายนี่ละฟาดมัน
บ่เสียงอีหยัง
เสียงโทรศัพท์
อ๋อเตี๋ยที่ว่าเสียงยังวือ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 
เสียงโทรศัพท์ยายเนี่ย
มีหยังขี้แตกก็สิบ่ให้ นั่นติน้อง
ก็อยากเช็ดไหม
เอ้ยมีเอาไว้แต่กินติ
เป็นนักสีกูเตียเลยฟาดแม่
ฮะ เอาไว้แต่กินติ นี่มันเป็นเสียงอีหยังนี่มันเสียงอีหยังสวดสัตว์สวดสัตว์อยู่
เสียงเสียงอีนี่ฟันน่ะนั่นต้นไม้
ฟันอีหยัง
อยู่ดอยนะ
ฟันอีหยังคือดังกันซั่น
เขาฟันต้นไม้ไง ถางหน้าโอ้ถางทีน่ะนะ
เอาให้อีหยังอีก
เครียดยังวะ
เครียดคักเครียดแน่แท้ โอ้ยเครียดไม่เครียดคักแท้
เป็นยังไงเครียด
สาเช็ดเช็ดขี้ซื่อก็เครียดอยู่
เครียดแม่
ไอ้หยัง
เออไป โอ้กับแก่อยู่ไสวะ
เช็ดขี้ซื่อก็เครียดบัดนี้แม่อีหยังเป็นซั่น
เป็นจังซี่ล่ะ
เอ้ย
คนเมื่อเมื่อนั้นนี่เขียนให้ยายมายินขึ้นอยู่หั่น
อืม
ไห้
ให้ออกวัก
แม่นว่าเป็นหยังล่ะแม่
คือฮ้อนคักแท้ว่ามื้อนี้
เครียดให้แม่ว่าซั่นดอก
มื้อนี้คือฮ้อนคักแท้ เนี่ยฝนตกอยู่
เออ ว่าเพื่อเฮ็ดอีหล่าแม่โอ้ยหล่า
น้อง แม่เจ็บบ่เซาเลยบัดนี้
โอ้ยหล่าสินอนสินอนนี่ติ โอ้ยอย่าเขียนมาไกลอะสินอนนี่ล่ะพ่อน
เจ็บบ่เซาเลย
เกลียดที่เขาบ่เจ้า
เอาทั้งกินทั้งเครียด
นะ
<laughs>
บ่แล้วดิ
เป็นสั่นละหยอง
บ่แล้ว
อืมชอบจ่าข้าง
กินก็นอนข้างนี่สิล่ะโดน ยาจุไหลยาปาดเอาไปยังว่าว่าหั่น
ข้างเฮือฮะ
เลยเครียดเลยยายเลย
พระกตีกัน
บ้านเลย
พระกคัดคัดผลประโยชน์ ฮะ หลวงซุมื้อนี้ประเทศไทยหลวงพ่อกตีกัน
โอ้อัน
ตำ
มันเป็นแบบผิดกันแต่โดนๆบุญแม่
เออ ตำรวจนายใหญ่ก็ถือจับ ประเทศไทย
มันเป็นเนี่ยงอ่ะ
ถือเด้งหมดละพบทบมัน ตะพาก็ตีกันเนาะ
เขาแหกป้าป้าเขาแหก
ซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปเบิดแล้วประเทศไทย อยากให้พระองค์หนึ่ง สึกแล้วแต่ว่าองค์หนึ่งบ่สึก
เป็นหยังมันคือมาสึกน้ำกันลูก
จาก จะได้
ผมบ่ผิดแม่
ถ้าได้กินฮอดเขาอยู่ <laughs> ผมเลยอยากหัวไปจะได้ลุกไส้กันเลยเนี่ย
ไปกินข้าวซะกันนะ
เขาก็บ่ทันได้เขาก็บ่ให้สันเขาแล้วเขาก็พาไปส่งวัดเลยเหรอ
สมน้ำหน้าฟ้า
โอ้ตายตายตาย เห็นเห็นเขาเฮ็ดบุญเนาะ โอ้เบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศบัดนี้เบิ่งเด็กน้อยกิน บรรยากาศ แดดคักว่า มันจะตกบ่ฝน เหรอ เอ้ยแดดล่ะ แดดจ้าครับ เสียงตะเวนจ้าเลยวะ ลูเย่ลูเย่ สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพ้อกัน คลิปหน้าขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมครับเด้อ สวัสดีครับ